ครับกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผมบอลไข่แหลมจากศูนย์พระเครื่องไอ้ไข่กุมารเทพแดนใต้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำวิธีการตั้งหิ้งบูชาไอ้ไข่ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือคนที่กำลังเริ่มเข้ามาศึกษา นะครับอยากจะบูชาไอ้ไข่ทำยังไงให้ปัง จัดหิ้งยังไงให้ถูกต้องนะฮะให้เป็นไปตามหลักที่ควรจะเป็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูของจริงเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพาไปดู นะว่าหิ้งผมเนี่ยจะแนะนำจากหิ้งผมเลยจริงๆเลยนะครับว่า วิธีการตั้งหิ้งเริ่มจากอะไรนะฮะพระควรอยู่ตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็ ไล่ลำดับยังไงดีนะครับถึงจะถูกถึงจะเฮงถึงจะปังนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูหิ้งตัวอย่างนะครับผม อันนี้นะครับเป็นหิ้งพระของผมนะครับหิ้งตะไคร่โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะมีพระนะฮะ สังเกตนะครับว่าเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะฮะ การจัดนะครับที่ถูกต้องนะครับพระจะต้องเป็นประธาน นะครับดูอย่างนี้อาจจะดูไม่ออกนะครับแต่ว่าให้ดูที่ฐาน นะครับดูที่ฐานเราจะไล่จากฐานเป็นหลักนะฮะ การวางฐานการหนุนฐานนะฮะเสริมฐาน เรามาดูกันเลยนะครับนี่ฮะพระนะฮะจะต้องอยู่ฐานสูงสุด นะครับผมรองลงมาก็เป็นกุมารต่างๆนะครับหรือจะเป็นเทพเป็นอะไรก็แล้วแต่จะต้องอยู่รองจากพระนะครับฐานจะต้องเรียงไปเรื่อยๆนะฮะลงมาตามลำดับนะฮะ ขอยังไงก็ได้ขอให้พระอยู่สูงสุดนะครับผม นะฮะนี่ฮะสังเกตว่าฐานพระจะอยู่สูงที่สุดนะครับดูนะฮะ ดูจากด้านข้างนะครับฐานพี่ไข่องค์ใหญ่สุดก็ยังอยู่ต่ำกว่าพระเห็นไหมครับ นี่ฮะคือหลักการที่ถูกต้องนะครับพระจะต้องเป็นประธานอันนี้สำคัญที่สุด นะฮะดูนะฮะกุมารต่างๆก็อยู่ จะอยู่ชั้นเดียวกับพี่ไข่ก็ได้ไม่มีปัญหาครับสำหรับกุมารอื่นๆเทพอื่นๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของหิ้งพระ หิ้งตาไข่กันบ้างนะครับก็จะมีหลักๆก็จะมีธูปมีเทียนที่ตั้งอยู่นะครับ อ่ามีของที่เราเคยถวายไว้แล้วนะครับของที่เราเพิ่งจะถวายใหม่ๆก็ได้นะฮะอย่างเช่นไก่นะฮะหรือขนมเปี๊ยะนะฮะกระถางธูปต้องมีนะฮะ นะฮะแล้วก็คาถาบูชาก็วางเอาไว้บนโต๊ะนะฮะพานสำหรับใส่เงินใส่ของถวายขนมนมเนยได้หมดเลยนะครับผม นะฮะเห็นไหมฮะปูผ้าสีแดงเพื่อความเป็นสิริมงคลผ้าสีทองนะครับผมใช้เพื่ออ่าให้แสดงถึงความมั่งคั่งมีเงินมีทองนะครับผมนะฮะ ส่วนการตกแต่งนะครับและแล้วแต่สไตล์เลยนะครับใครชอบแบบไหนนะอย่างผมชอบให้เป็นซุ้มดอกไม้นะครับผมก็ทำตามนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดดีเทลกันนะครับว่า อ่าสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับใครที่ดูเป็นตัวอย่างนะฮะนำไปปรับปรุงใช้กับหิ้งของเรานะฮะนี่ฮะ เห็นเงินไหมครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมได้มาก็คือถวายพี่ไข่อ่ะคือผมขายดี นะฮะยอดขายผมขอวันละสองหมื่นนะผมก็จะถวายเงินพี่ไข่หนึ่งร้อยก็จะได้มาเยอะมากนะฮะหลายหลายอย่างก็นำไปทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเป็นหมื่นแล้วครับเยอะนะฮะ นี่ฮะโดยส่วนรวมก็จะเป็นลักษณะนี้องค์ประกอบต้องมีนะฮะเดี๋ยวผมจะถวายอันนี้นะครับก็คือเป็นการถวายขนมพี่ไข่นะฮะ เราไม่จำเป็นต้องจุดธูปนะฮะ เราตั้งนะโมสามจบในใจได้นะฮะหรือจะพูดออกไปก็ได้นะฮะนะโมสามจบคาถาหนึ่งจบบอกกล่าวเลยครับว่าเราจะถวายอะไร นะครับขนมที่เรานำมาถวายขอให้ตาไข่ได้รับของที่ลูกถวายด้วยเถิดนะครับผม นะฮะอธิษฐานตั้งจิตให้มั่นแล้วก็วางเอาไว้นะครับอ่าวางเอาไว้ให้เหมาะนะครับ เสร็จแล้วก็กราบหนึ่งครั้งนะครับนี่ฮะขนมที่เราถวายนะครับ สามารถลามารับประทานได้นะครับโอเคนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับนะฮะนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลนะครับง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะของหลักๆก็มีอย่างที่เห็นนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาแนะนำคร่าวๆแค่นี้นะครับสนใจยังไงก็สนใจวัตถุมงคลโทรหาผมนะครับหรือส่งข้อมูลมาส่งข้อความมาทักแชท นะฮะ inbox ต่างๆนะฮะแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับสนใจรายการไหนนะฮะ รับประกันของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบอลไข่แหลมของแท้เท่านั้นนะครับไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ